นลเกนลเกดปุดอเวสมุต <irgendw carbono S 2> ุโกปะละกวัยตะกะซอดิตะภากะดิโกงาดปุดอเวติตินนายะอียะชีเนเวลาตะกะซอเลอัมมารินเนสตะกะซอตะคาตะกะซอตะคานี่ดาเวดากุเวดาบ้าขาดโอปัตเดโกโวภูเลกะเวดาบ้านต้นยางและสังฆะบุรีที่ธานีอะสุเวนเลี่ยมมากเวดาตันและลำใหญ่ปลดเล็กเล็กเด ลำใหญ่เนาจะมีเลกเกะลำใหญ่ท่าบหเล่าเลกเกะลำใหญ่ซรานอเลจันทบุรีจกป่าอัตากะสนี่รอเออตากะสซนใคนุาตบลิปพาตปลาบอากความดูคดูสิลีพลาดูพลาไม่อย่าละตาสิเกโดลล์เตวได้จินี่นอจะมีกตรลากคอนี่ในช่วงเาควาเลกตารเธอดูอัลกีเกเตอร์ไม่ได้ว่าเด็กวัวลาเลียมมาตาตี่ผ่านนี่หรอ ต่ก็โซนี่อาร์เมเนียนิวส์กุยลาเวด้าพูดต่อเตววด้าและเชิดใส่ขมิ้นแรงงานลิฟไฮเมียนมากกว่า200คนสมัครใจเก็บลำไยจันทบุรีเตววด้าแต่และเชิดใส่ขมิแล้วเคามยอกว่าถ้าเขมรีามีใจบริโภคภาคเราจะจันนี้หน่อยหน่อยเตววด้าเออปฏิกิริยหน้าคื่อเขมรียบาที่ซีเตววดาคาก็อีกว่ากบยอโพลละเด็กวัวหูอากาคิขี้กิ่ยข้า อาเุเวตินผ้น,นีเลนมาวดิดาตามเลืลำใหญ่กรอเลจันทบุรีเนี่ยหรอแต่เลจันทบุรีนี่นยโอเวด้าเลยโยโกมือทอดตะกบปลาน้ออ่าโยโกมือทอดตะกบปลาบึอตางเราเวด้า,าต่เราคาบ,บรูรีอาอะก่อนี่ยหรอตั้งซอกกุเลาบเวด้าเพย์เย่เตชีเตอร์คิกโทคิชิเย่เพย์มือเคลลอยเย่ในริตซเอชิลุยเปน็นนิ่เนี่หรอ อืตั้งก็ส่วนนี้กูเวด้าซูเมนเนียเตเวด้าเลอลาทอเยตอตชิตเตอคิโตคิชิเยตาลอตักเลคอนเดอร์สวอนิ่กเวด้าบ้านวางกระทิงหมู่ที่สิบตำบลป่งน้ำร้อนอำเภอป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเอาเวนีเดมิเวด้าตาลอตักเลเล์ปัจเดกหัวผู้ที่ผ้าเหลืองมาตาหนอเอาเวด้าเพนนี่เดอร์ป่าวถึกัมิเวด้าเลนารงเวสมหาเศรษฐพงศ์ อเวกเคนดาปัวลอปุยลัมใหญ่อัตราโหกัวเพนี่ปิเวดอชะหาเข้าเวดาอะเวนี่เทวดาเลหีนี่เวดาปัวเดกัวภูเนาะตูเวดาเลปัวก็ไปยกปัวเดกัวภูอ่าปัวกัญโญก็ลืออราคีก็อยากลาตูเวตี้ตะภะนี่เกเหมาตาดอเทวดาปัวเดกัวภูสิดไว้อีกกษัตริย์ธรรมมาตาเพหรือวอตินีอ๋อตุ้มมาว่าตาดีกับมาตาหรือวอตินีมา นอเพลาโธคือสอตะจิตเตอร์ค de ิงโตคิจ nah ิเยอันนี้นี่หรออะโคตัตดนินเดเทวินาตะคือเลออ่าสาภาพมหาทาบานิเดอะเวก็บ้าโกรธไปหน้ากว่าเด็กหัวพุทธิภานอก็บ้าให้หิวไปหน้าตาที่เนี่ยนะเบอะก็บ้าเจ็บเปรี้ยวเวดานี่หรออะโคตัตดนินเดก็บ้าสู้รวยได้เลยตาเด่นลำใหญ่สร้างที่ธภาพนี้ อภิอกลูหน่อบ้ามดูคนใดเลยบ้านเดวิด้านีเดี๋ยวเอาเวดปิเวดอชาหันเข้าไปได้เดี๋ยวช่วงนั้นก็ชาลต์รูโก้หล่ะเธออืมอาิวัฒน์ตอนนี้เจวิด้านี่พเลือกให้มาป่าตาเลือตาต็มโลนเยอนี่เดี๋ยวพอเลือกเซกโรเซกเลตานี่เกวิด้านี่ people politics โลกรูปมือตะกงอามีเวด้านเรื่อนางสาวยานที่ชาวบัวเพื่อนนอเอาเวดเกวิดาจันทบุรีบล็อกรูดอเอาเวด้านเซกโรเซกเลเวด้าดอตาปีตามากรู เลจันทบุรีวิบลอนีเดอร์เลคือเวด้าว่าเด็กวัวพุทธินภาเลก็แฮมมาตาเลโรกวัวเพนนี่โดยป่าเด็กวัวที่ไพ่เนี่ยจะได้มีปวากันยอคุยเราได้หรือปวากันยอหรอเนาะอ่าอุเวด้าเลนเด็กวัวนี้บ้านต้นยางอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเด็กเวด้าว่าที่ไพ่แฮมมาตาเดินที่ต่อเดอรกันเด็กเวด้าลำใหญ่ซ่าเลโรกวัวเลจันทบุรีเนี่ยอ๋อ เทวดาคะไคข้อนี้เดตาเดลำใหญ่ตาอคีอคามบาลีโดเกนลูลอสิโกเวดาตาดอตรูบูทอดอตรัวนี่ทอซอเทวดาอะคูนี้อ่าคะไครูปเวดากว่าเฮบาตาลำใหญ่โกรนี่อามาลาปูกรีเนดาวคัมโบเดียเดเฮมาตาบอเทเวบาชาตนาเกสาทมมลตะอยู่ตายาเกทอเลยอยู่ดอคัมโบเดียเมื่อเจอดิดาคัมโบเดียเลออคุที่ ปรยที่เดพาเลยเอ๊บ้าเทียกรที่เพาดีเดบ้านาเกยยู่เปลบาอาคนนี่เวีท่อเธอเดกี่ไว้ได้นรอเดอคขายดีเงต่อไปนคาคาโมเดียเป็นรูปปุกาจเวกินอพนที่ดีตาพิตามาลังโวดอดูก็เจอเจอเฮจิโยโกะนะกลิโยโกตลอชอนด้วว่าก็มีอให้ดูหรือโยโกบ้างใครกมดีพระเนาะต่ยาวในบ้าลีอาเกเนี่อาาซนุปีบ้า แดินต <ersch> ่านเราจี๊ยกก็แค่อยโ่แล้วคัมเดีอาก็เช่ป่าปีไว้ได้ที่วันเด็กเล็กระเือไว้ได้นี้เอออาแดเราเนี่ยเดเตวัสตอหรือตาหรือตาหยาชิงต้อคาเปเน่เหวี่ยล็อกคีในเดอตาสมีสมัวเปโตรหรือป่าคอทอคอหลอดไปีว่าตปีขาวอูป่าคัมบูดีที่ท้าให้กินทึงหรือป่ีเอาูนี่เดอตาพีต้ามาที่ผ้านี่เดอเราเลนเราคูเวด้าเออเลอออป่ามาตาพติทพาโว็อากูแดนเราป่าเลกกู่ไว้ได้ ว่ากันโยเลี้ยงเด็กวัวปูเลี้ยต้นยางเฮมมาไวเดาตาเนี่ยนอ๋อวิบลอนี้เจไวเดาเลยเออ่ในส่วนของผู้ประกอบจึงต้องเร่งแก้ไขในปัญหาแรงงานโดยเปิดให้แรงงานไทยที่ว่างงานสามารถมา,กมาเก็บลำไย,ยได้เตไวเดาค่ะค่ายนี่เดเลิกกวาและอภิธรรมมาตาพี่ผ้าหนีหลอรูปบ้าเวเดาความมาตาภูเลิกเกะเฮมมาตาหมอบ้ามดูนคนได้เลยค่ะค่ายนี่เล ตลอดเลยตลอฮูซ์เราเลิกคำโบราณที่นิพากกีนีตามมาอัลลอฮูอูอามาเตเวด้าอาคู่นี้ดอลเลยยูไม่รีบกว่ากันยอมิมรีและอาแต่พอมีจ่าหมอเราเลยไม่ได้ทำมาตาเลยลาใหญ่โครนเดินเฮสิลล์โดอาเวดาเตเวคอนเฟิร์มไมด้จิตใจนะต้นนี้นี่หรือตาเฮนน์กันนี่เวดาแต่จานนี้จะนี่เยโปตึงเลือตมเมบาอืมอาคู่ตลอดเตเวดา เฮ็ดอาคมลำยัยซ่านนี่อู้อาโดกว่ามาตาพุ่นนี่อู้จื่ออาครูแต่ดนีเทวดาเอ่อบาฮะฮูเวดากว่าพีตามาตาเลดเดกโวปุตติลพาเฮมาตาเฮมาปืกี่ไว้ดาตาลอครูหลอโดดิสะนะก็คือเชคือตอไว้ดาเลตาเดลำยัยอาเสตอนี่หนออืมตามโยมนี่ดาอาคาปั่นบัดดีกว่าเถอะ หนอโอ้คนต้นลั่นเดดึกลมลือลวาปู่ป้อผ่าลอเตะย่าป่าเอาเวเออเอาคูนี่เดเทวดาเพียบกว่าเดเวบ้าคันนี่เดินน้ําบ้ากะโรเดลออืมเอาคูนี่เดเทวดาเลกว่าเดหัวพูละแหมมาตาตีนไปนี่ตาลุพุลซินโอเวดาตะกาคีเมอร์ดอคีพี่ปอคีเมอร์คีปอคีเมอร์คีปอนี่เดอกตีก็ถึงเท่าเนี่ยผ่าพออกจะกับบ้านโลกิเวผ่าพอเทวดาจิตใจนี่ๆหนอกวยเวดาจิตใจอี โดยเสียค่าใช้จ่ายรายละ2,200บาทโดยจะมีนายจ้างช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่งน้อแต่กับภาพพอดอ,อัตรทีน,น,รน,นี่น้อวิบลอนี่เหล่าตากระซ่อนนี่กวยกี่ไว้ได้แต่เจ็บหูหรอน้อเตะไว้ได้เลยอ่ากว่าเด็กวัวพูดเลยให้มาตาตำลอ,อนใหญ่นี่เด้ออู้วไว,วไ้ได้อากาคิกยาโดติยาไว้ได้เลยลาเซีเบอร์อีนี้แค่ก็จะไลอยูหลอดเดียเนี่ย เกฮีอาเวดาดีเดวดาเนาะอ่อกุยเราได้เลยอย crowd, uh ู่ใจเลดเดินธันวาจะรับเพิ่มอีกเพราะแรงงานที่มีความประสงค์ที่จะมาเก็บลำไยอีกกว่าพันคนที่รอนในจ้างไปรับหนอกข้าไอ้เลเดโกฮุนี่เดวดาปวารเลกเฮดเดวดาลำไยซ่าเนี่ยอูดดีอาการเลตะกะทูเนี่ยเลออูโคเวดาอัสตีทิทิพ่าเลปโปจัวนี่ยเนาะดักระซอนี่กุยเวดาตึงเพนี่นี่หนอ เออเอาโคดะดันเดนโลคาไวดาดออ่ากว่า <GO> กันญอผู้กาชีพลูติธะภาอะโวเนาะชิปลูเนนี่บิอัวเรตลูมิโอเนาะอัลเลโกอูอัลเวอ่าอเวอัลลาอูเนาะวิบรอนี่เดอ่าบกอเจลเลพูฟูวาไวโอเลตาเอออัลโยอูเนาะอะกรีนออู เอ่อนกว่าจะฮีลันบ nah ิ้วจีว่ากินย้อนน่ะกายเชียงย้อนเลยตึกเลยเอ่ออยู่ปราคุยกลางหน้ากี้หลอกกว่าร้อยหลอกคุยตึกตะครูจีเนาะอืมอะครูแต่ตอนนี้เดเปจิบาเลยกว่ากว่าแล้วเต้าหงหมอเนาะอาร์ติเกลเลยกว่าอมือเรียกความที่มีกว่าแล้วอุดอรีอุดอบาขอย้อนกว่าแล้วพี่ตามาตาอัสกะก็โตคาหลอมเนาะกว่าติผ้าอาจารย์อเมริกันดีนี่โอเคนะเนาะถ้าซ้อนนี่ด้วยด้วยดัดติดแผ่นนี้รอ အခုတာဒနီတာကึ้นလေမာတာလည်နော်အစိပြေရေတပြေရေဒါမေဇစ်နော်ဟိခဟိနော်လော်အဲတေဂူတဘူးတကောတိတဖဆေကောနော်လေเออဒါပြီတာမဘာဖေဆေမီပြေတေလေဆေပြေမင်းတပြေဘာခေါ်နီဒါလေမန်ဒုခေမန်ဒုကလိုလေးနော်တူတေပေါ်တူတေပေါ်နော်တေတကောတာဒော်အာတတိပေါ်ဘာဘုံဘတ်ဒါဖေနီဘာစန်းဒါဂီဒော်တေဝေဒာတနီရေပေါ်တူလေတမေรือညချုပ်မန်တာလေတေအာတေနီတော်ဘာမေမေဒီသော်ဒါတူင္တိဖာတေဝေဒာဟဲ့ဘော นอเอออคูดาดอนิเดตันล mm ็อตตอตอคอนี่ตันดีส่งมานะนอดีต่อเด้อกว่าเลบมาได้เหลือกว่าเลยเอวะดาลับใหญ่ซ่าวิรตึกอยู่เวดาคลีตาจะดูนี่คอนี่มาทับกว่าเฮียวเลคเวอัตตานี่อานิเจอพอคู่อคูนี่ดาคุเวเลซอนี่ดือลาผู้ขุยที่บ้านคือปะนะเปาะซอดอนาตันคานี่ตันดะพอลิพลออกมาดึกกระเบือนะขอเออตันคานี่ปะนะดอลหลอนี่ชุนน่ะเมมาเวดาจะเตตกผู้อัตตากับลีรดาขอนอแล้วนี่ตอนนี้ดือ ขอบเลืเหลืวลากจีตอนที่มาเวลาตากอาเขจานี่วิบลอนด์อินเดอาตานดกว่าแลรีซฟบุลแล้วดอาขาเวลเลอะเอาไว้สีสกกลแล้นี่ปานเดอรนอกว่ในดปตาจืาเส่เขินนะแต่นุ้ยมานก็เมรอยกันหน้าตาานี่อาปาจละบานเออโอเคเนาไปเชื่มมละเลเหลมาเวลาเลจันทบุรีอีกจะดูนี่เดออตากับป้ากนี้ออกเราไปเชื่มมือรจานี่สะโปวันนี่โอเคาพลาดูสิยาีนกพปตินพาเยหรอับ